นี่เลยจ้ะน้องเขาก็กำลังคัดอยู่นะ ตามนี้ทุกคนพวก เขาเรียกอะไรนะทุกคน รถด่วนเหรอหรืออะไร เบนบอกแอดได้นะแอดไม่รู้จักอยู่ด้านนู้นเอ้จ้ะทุกคนโอ้ ก็ค่ะ ขนมหวานนะทุกคนที่ทำแบบ เสร็จแล้วนะคือถุงตามนี้ลูกชิดอะไรอย่างเงี้ย เอ่อทับทิมกรอบก็จะตามนี้เลยค่ะทุกคน สวัสดีวันฝนตกทุกคนตอนนี้แอดอยู่ที่บางกะปินะคะเดี๋ยววันนี้แอดจะพาไป ตลาดบางกะปิวันฝนตกนะทุกคนไปดูกันว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ มันเริ่มจากปากทางออกมาจากเอ่อโลตัสนะทุกคนก็จะเป็นร้านขายผักประมาณนี้นะ ค่ะ ร้านนี้ขายตั้งแต่เช้ายันดึกเลยค่ะทุกคน แล้วก็เป็นร้านที่เป็นแบบว่ารักคนฟ้านะทุกคน คือร้านนี้ซุปเปอร์โซดา เดี๋ยวแอดพาเดินต่อเลยค่ะทุกคนค่ะ ไปก็จะเป็นพวก เครื่องใช้นะ พวกบรรจุภัณฑ์แก้วจานครกอะไรอย่างเงี้ยจ้ะ อ่าด้านนี้ก็จะเป็นพวกผลไม้ตามฤดูกาลตามนี้เลยนะคะ ก็เห็นแบบกองละยี่สิบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวพาต่อเลยนะ ทุกคนค่ะถ้าเป็น พวกผลไม้นะ เออเวลาใครมาซื้อใช่ไหมต้องถามก่อนนะว่าเลือกได้ไหมจ้ะ แต่ถ้าสมมติว่าเป็นกองกองอะไรอย่างเงี้ยก็คือกองนั้นเลยนะตามนั้นเลยนะคะทุกคนจ้ะ เดี๋ยวแอดพาเดินต่อเลยค่ะ ซอยนี้เป็นซอยลาดพร้าวหนึ่งหนึ่งเก้านะคะทุกคน และด้านในก็จะประมาณนี้ ก็จะเป็นพวกสมุนไพรค่ะที่ติดที่เป็นธนาคารกรุงศรีเก่านะตอนนี้ไม่มีแล้วจ้ะด้านหน้าก็จะเป็นพวก ตามนี้เลยจ้ะ ของหายากนิดนึง ไปก็เป็นพวกบรรจุภัณฑ์ตอนนี้ไอ้ธนาคารกรุงศรีนะกลายเป็นโรงรับจำนำลิจีนะลิจีนะทุกคนจ้ะ จ้ะ แล้วพาเดินต่อเลยค่ะ ของก็จะตามนี้เลยนะ เป็นพวก ซอยนี้แอดยังไม่เข้านะแอดจะไปเข้าซอย ตลาดบางกะปิเลยนะคะทุกคนจ้ะกล้วยก็ราคาตามนี้จ้ะ หรือจะเป็นพวกของเล่นพวกชั้นพวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะร้านนี้ชื่อว่าร้านสุขสวัสดีเฟอร์นิเจอร์นะ อีกร้านจะเป็นขายพวกไส้กรอกพวกขนมจีน ตามนี้เลยนะจะ มาเริ่ม กันที่ร้านนี้นะโซนนี้จะเป็นโซนผลไม้นะทุกคนจ้ะ ก็จะเป็นตามนี้เลยนะราคาก็คือจะตามนี้เลยนะ ร้านนี้ขายเช้ายันมืดทุกคน อย่างที่แอดบอกนะถ้าใครมาก็คือต้องถามพ่อค้าแม่ค้าก่อนนะ ว่าเลือกได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าเป็นกองก็คือ ตามนั้นเลยราคาตามนั้นเลยจ้ะ เพราะว่าราคาที่เนี่ยถ้าดูดีๆอ่ะมันจะถูกกว่า ที่อื่นนะทุกคนเดี๋ยวให้ดูมะม่วงตามนี้จ้ะ ราคาแถวนี้คือมันจะถูกกว่าที่อื่นนะคะทุกคนจ้ะ แล้วก็ต้อง เขาเรียกว่าอะไรล่ะราคา ตาม คุณภาพของผลไม้ค่ะทุกคนมันจะเป็นแบบเกรดพรีเมียมก็ไม่ได้เนาะ ต่อไปเป็น ร้านนี้จะเป็นร้านวีดิงนะทุกคนก็มาเปิด ตรงด้านนี้เลยอ่ะ ซอยที่เราจะเข้าไป เดี๋ยวพาไปนะ แอดพาด้านนอกนะด้านนอกก่อน คือถ้าเรานั่งรถเมล์หรือนั่งรถส่วนตัวใช่ไหมด้านนอกมันก็จะมี ร้านที่ขายอยู่เหมือนกันนะคะทุกคน เดี๋ยวแอดยังไม่เข้าไปด้านในตลาดนะ แอดจะพาเข้าไปในตลาดเลยจ้ะ ร้านนี้เป็นร้านโชคดีก๋วยเตี๋ยวปลานะทุกคนร้านนี้อร่อยอยู่จ้ะ ราคาใหญ่มาก ก็พวกทุเรียนนะ เออ แล้วก็เป็นอะโวคาโด มีแบบให้เลือกเลยนะทุกคนแบบสุกแล้วหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เป็นพวกผัก ผลไม้ตามนี้เลยนะ ไหน ยี่สิบบาทเองจ้ะ แอปเปิ้ลฟูจิด้วยนะ หรือเป็นเงาะโรงเรียนส้มนะ มังคุดก็มีนะทุกคนตามนี้เลยจ้ะ หรือเงาะโรงเรียนนะโลละสามห้าเลยค่ะ ตามตามเป็นกองตามนี้เลยจ้ะโอ้ทับทิมนะกองละหกสิบนะทุกคน หรือจะเป็นองุ่นก็มีนะ องุ่นก็มีนะ แล้วพาเดินต่อโอ้ฟูจิ กองละห้าสิบตามนี้เลยจ้ะทุกคน กล้วยราคาตามนี้นะโอ้ราคาดีมากใหญ่มากจ้ะ หรือจะเป็นพวก ทุเรียนก็มีอีก ไซมัสคัสร้านนี้เลือกได้นะทุกคนลูกใหญ่มาก ก็มังคุดก็มีนะคะ แอดมาสุดที่ร้านนี้นะ ด้านนี้ก็จะเป็นซอยที่แบบว่ามีผักเหมือนกันนะ เดี๋ยวพาไปซอยนี้ก็ได้จ้ะ เป็นพวกผักนะร้านนี้เป็นร้าน หมูนะหมูของ เบทาโกนะทุกคนจ้ะ อ่า หรือจะเป็นผักนะ ผักตามนี้เลยราคาตามนี้เลยจ้ะ หรือจะเป็นไก่ใช่ไหม ไก่ก็ตามนี้เลยจ้ะ เดี๋ยวแอดพาต่อนะทุกคน คือพวกบรรจุภัณฑ์ก็จะเป็นร้านตามเนี้ยมีขายนะทุกคนซอยเนี้ย เนี่ยแต่แล้วก็เป็นของเป็นข้าวเป็นอะไรนะ ค่ะ พวกก็มีนะทุกคนจ้ะ หรือเป็นพวกเนื้อหมูนะเนื้อหมูก็มีจ้ะ หรือเป็นพวกบรรจุภัณฑ์พวก ตะเกียบพวกหม้อพวกอะไรอย่างเงี้ยทุกคนถ่าน เตาถ่าน พวกแก้ว เครื่องปรุงอะไรอย่างเงี้ยจ้ะ ก็ มีมาเรื่อยๆนะ หรือไม่จะเป็นถั่วงอกก็มีแต่ร้านนี้ขายถั่วงอกนะ หรือจะเป็นพวกเครื่องปรุงก็คือตามนี้เลยจ้ะ เป็นเกลือ ร้านพริกแกง เป็นอิสลามปักใต้นะทุกคนร้านนี้ก็คือน่ารักคือพริกแกงตามนี้เลยจ้ะ อืมเป็นพวกขนมที่แบบเอาไปขายขนม สมัยก่อนอะไรอย่างเงี้ยทุกคนมีขายเหมือนกันนะเป็นแบบพวกขายส่งนะ แบบพ่อค้าแม่ค้าเอาไปร้านโชห่วยอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็มีเหมือนกันจ้ะ ร้านนี้นะ แล้วต่อต่อค่ะพวกขนมนะขนมก็จะเป็น ตามนี้เลยจ้ะ ร้านนี้จะขายพวกกล่องโฟมพวกบรรจุภัณฑ์ อย่างเงี้ยจ้ะพวกกล่องอะไรอย่างเงี้ยจ้ะ แอดพาเดินต่อเลยค่ะ ร้านนี้จะเป็นพวกขนมหวานนะทุกคนที่ทำแบบ เสร็จแล้วนะคือถุงตามนี้ลูกชิดอะไรอย่างเงี้ย อ่าทับทิมกรอบก็จะตามนี้เลยค่ะทุกคน ร้านนี้ก็จะเป็นพวกอะไรนะกระทง อ่ามาม่า เป็นของของเครื่องปรุงอ่ะทุกคน ตามนี้เลยจ้ะ เครื่องปรุงต่างๆนะ ค่ะอันนี้อันนี้ก็ร้านนี้เป็น ร้านลูกชิ้นบางยะลานะทุกคนจ้ะ ตามนี้เลย ร้านนี้เลยนะค่ะ เดี๋ยวเอาพาต่อจากร้านนี้ก็จะเป็นพวกเครื่องปรุงเหมือนกันน้ำมันพวกซอสค่ะ ร้านมะสุรีไก่สดนะทุกคนราคาไก่สดที่นี่ก็คือจะตามนี้เลยนะ ตามนี้เลยนะทุกคนจ้ะ พาต่อเลยจ้ะ จริงๆ เราจะบอกว่าตลาดบางกะปิมันมีตั้งแต่เช้าเย็นเย็นยันดึกอะไรอย่างเงี้ยนะทุกคนจ้ะ เอ่ออันนี้เป็นอีกซอยหนึ่งนะ ค่ะซอยนี้ก็จะดีนิดนึงอ่ะทุกคนก็คือจะไม่ ไม่โดนเขาเรียกอะไรนะไม่โดนฝนเพราะว่ามันจะมีหลังคา มีหลังคาทุกคนจ้ะ ร้านนี้ก็เป็นพวกแบบ เอ่อพริกแห้งพริกป่นโอ้ เดี๋ยวนี้โซนต่อไปจะเป็นโซนผักที่อยู่ด้านในแล้วทุกคน เดี๋ยวแอดดูก่อนแอดจะไปได้ไหม แอดไปก็ได้ <laughs> ไหนๆก็ไหนๆแล้วจ้ะ อืมแอดพาเดินต่อเลยนะ ตลาดบางกะปิอะ ของเยอะมากของถูกมาก ตอนนี้แอดมาประมาณเป็นช่วงเวลาประมาณเที่ยงนะทุกคน เป็นเที่ยงกว่าจะบ่ายแล้วจ้ะ ก็จะมีอาหาร เป็นพวกไก่ตามนี้เลยนะจ้ะ ปลากายปลากายก็มีนะทุกคนจ้ะปลากายเก้าสิบจ้ะ นี่เลยจ้ะน้องเขาก็กำลังคัดอยู่นะ ตามนี้ทุกคนพวก เขาเรียกอะไรนะทุกคน รถด่วนเหรอหรืออะไร เม้นบอกแอดได้นะแอดไม่รู้จักอยู่ด้านโน้นตรงโน้นเลยจ้ะ ราคาตามนี้นะคะ เข้ามาตลาดบางกะปิเอ่อลาดพร้าวร้อยหนึ่งใช่ไหมจะอยู่ขวามือค่ะร้านนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ ปลาก็มีโอ้โห เดี๋ยวแอดพาต่อนะไม่รู้ได้แค่ไหน ก็ปลา ประมาณนี้เลยนะปลา ปลาตามนี้เลยจ้ะทุกคนโอ้ ก็ค่ะ กายเขาเรียกปลาอะไรอ่ะทุกคนปลาหมอไหมอ่ะปลาไหลไหมอ่ะ เดี๋ยว กบตามนี้เลยจ้ะ แอดก็เห็นร้านนี้มานานแล้วนะทุกคน โอ้เป็นปลากายอย่างเงี้ยปรุงให้สำเร็จแล้วเป็นหมูหมูก็มีนะทุกคน จ้ะ หนุนกันได้จ้ะ แบบนี้เขาเรียกอะไรอ่ะทุกคน ปลาหมอปลาไหลปลาดุกอย่างเงี้ยเขาจะทำไงอ่ะใครเห็นอะไรไปบ้าง ไก่ก็มีนะ แบบ เออทำส้มตำอะไรก็ นี้เลย ผักนะเดี๋ยวเราให้ดูผักก็จะเป็นผักประมาณนี้ แบบของหวานอ่ะทุกคนสำเร็จแล้วก็กึ่งสำเร็จนะ ก็คือมาซื้อแถวนี้ได้นะทุกคนจ้ะ ค่ะ ขนมหวานโอ้น่ากินมีแปะก๊วยด้วย โอ้ยน่ากินมีแปะก๊วยด้วยทุกคนแล้วก็พวกเป็นพวกแกงอะไรอย่างเงี้ยจ้ะ ก็มีตามนี้เลยทุกคนนะปลาร้านไส้กรอกนะ เป็น เครื่องปรุงถั่วอะไรอย่างเงี้ยจ้ะ ตรงนี้เลย อ๋อร้านนี้ขายมานานแล้วจ้ะ เป็นปลาปลาเรียกปลาอะไรทุกคนบอกแอดหน่อย พี่คะเดี๋ยวนี้ขายเท่าไหร่คะอย่างนี้
ร้อยสามกิโลร้อยสามสิบ
โลร้อยสามสิบ ค่ะมาได้นะร้านนี้แบบแอดอยู่นานมากแล้วแอดอยู่ตลาดมาพี่เปิดมากี่ปีแล้วคะ น่าจะนานอยู่
ปีสามสิบกว่าปีแล้ว
โอ้สามสิบกว่าปีราคาดีมากทุกคนมาได้เลยจ้ะคือปรุงปรุงให้เรียบร้อยเขาเรียกอะไรนะย่างให้เรียบร้อยแล้วจ้ะนะจ้ะร้านนี้แนะนำเลยจ้ะพวกของแห้งก็มีนะทุกคนจ้ะ พวกของแห้งเลยนะจ้ะ อันนี้เลยโอ้ราคาดีมากคนมาได้จ้ะ ร้านเนื้อด้านในนี้ก็มีนะทุกคนโอ้ร้านเนื้อร้อยหกสิบ ฝั่งนี้เลยนะด้านในเอ็นจ้ะ ถ้าต่อไปเป็นร้านเครื่องปรุงนะ นี่เป็นร้านพริกแกงใต้นะทุกคนจ้ะอีกร้านที่หนึ่งในตลาดนะ พวก แกงส้มไตปลามาร้านนี้ได้นะทุกคนร้านราคาดีมาก ถั่วงอกถั่วงอกก็มีนะทุกคนเขาเรียกอะไรนะหมี่เหลืองไหมทุกคน จ้ะโอ้ครบครันมากร้านนี้ทุกคน จ้ะ มะพร้าวแตงโมสับปะรดของดองนะถั่วของดองก็มีขายเหมือนกันจ้ะโอ้สับปะรด เยอะมากทุกคน แอดจะพาเดิน ล้อๆไปนะอาจจะไม่ครบนะทุกคนเพราะว่ามันจะมีเพลงบางร้าน ตามนี้นะ ผลไม้ก็ตามนี้ โอ้ร้านนี้เป็นพวกหอยทุกคนแล้วก็เป็นพวกแบบ ปลาช่อนอะไรอย่างเงี้ยปลาดุกจ้ะ นะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งร้านทุกคนก็จะเป็นเกี่ยวกับกุ้งหมดเลยนะกุ้งสดมากเดี๋ยวแอดพาดู อันนี้จะเป็นไซส์ใหญ่ใช่ไหมไซส์ใหญ่จะเป็นสามร้อยยี่สิบ อ๋อถ้าเป็นอีกไซส์ก็จะเป็นสามร้อยอย่างเงี้ยทุกคน เดี๋ยวแอด เดี๋ยวแอดแพนให้ดูใหม่นะตามนี้เลย แต่ร้านนี้สดมากทุกคน ทุกคนค่ะตรงนี้จะเป็นทะลุไปอีกซอยนะก็จะมีพวกปลา ราคาก็จะตามนี้เลยนะพวกปลากระบอกอะไรอย่างเงี้ยจ้ะ แล้วปลาบางอย่างแอดไม่รู้จักนะทุกคน บอกแอดด้วยนะใครรู้จักจ้ะแล้วก็พวกผักผลไม้นะก็มีขายจ้ะ อืม เดี๋ยวแอดมาทางนี้เลยก็จะเป็นอีกหนึ่งร้านเนื้อนะแต่จริงๆอ่ะก็มีอีกร้านนะพอดีร้านเขายังไม่เสร็จอ่ะทุกคนดูร้านนี้ได้นะโหราคาดีมากแล้วแบบ ใครที่เป็นคอเครื่องในนะเขาเรียกเครื่องในใช่ไหม ต้องไม่พลาดเลยจ้ะหรือใครที่แบบชอบเนื้ออะไรอย่างเงี้ยนะโอ้ย ตามนี้เลยเดี๋ยวแอดแพนให้นิดนึง ตามนี้เลยนะทุกคนจ๋า เปิดกี่โมงถึงกี่โมงคะ
เปิดตีสามปิดประมาณบ่ายสองค่ะ
อ๋อร้านนี้มาตีสามได้เลยนะทุกคนปิดบ่ายสองจ้า เปิดเช้ามาก
ยังไม่ตื่น <laughs> ลูกค้ายังไม่ตื่น
แอดไม่ตื่นแน่นอน แอดไม่ตื่นแน่นอนได้จ้ะทุกคนมาร้านนี้ได้นะจ้ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ จ้ะ เดี๋ยวแอดพาต่อเลยนะเดี๋ยวขานี้จะเป็นขาออกแล้วนะทุกคนจ๋าได้นิดเดียวนะเป็นแบบพริกอะไรอย่างเงี้ยจ้ะ โอ้ เอ่อช่วงประมาณเที่ยงเที่ยงก็จะเป็นอย่างนี้นะตลาดบางกะปิก็มีตั้งแต่ เขาเรียกอะไรนะมืด เช้าตรู่ใช่ไหมหรืออะไรเอ่ย ตามนี้ ตามนี้เลยจ้ะอ่ะ แล้วก็เป็นพวกเอ่อเครื่องในนี่ทุกคนหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยบาทโอ้น่ากินมากทุกคนจ้ะโอ้ยอย่างแบบนี้ร้อยสามสิบจ้า คอเนื้อไม่พลาดเลยนะทุกคนราคาดีมาก ตลาดบางกะปินะค่ะ เดี๋ยวแอดเดินไปเรื่อยๆนะทุกคนจ๋ายังไงฝากกดไลค์กดแชร์ให้แอดด้วยนะคะ เอ่อ ตลาดบางกะปิเดี๋ยวแอดจะมาเก็บอีกรอบนึงนะวันที่ไม่ใช่เป็นวันฝนตกนะทุกคนจ๋า เดี๋ยวแอดจะเก็บคลิปมาให้อีกรอบนึงนะจ้ะอันนี้ก็เป็นหมูนะเครื่องในหมูนะทุกคนจ๋าร้านนี้ก็ ร้านเครื่องในหมูนะทุกคนจ๋า อ่ะ แอดพาเดินต่อเลยค่ะสวัสดีค่ะ อ๋อนี่ก็เป็นร้านขายหมูนะทุกคนจ๋าตามนี้เลยจ้ะ หรือจะเป็นร้านนี้จะเป็นร้านขายไข่ทุกคนโอ้ไข่ราคาดีมาก เบอร์ศูนย์ร้อยห้าสิบโอ้ ราคาตามนี้เลยนะ ถ้าแอดอยู่ใกล้ๆแอดคงซื้อไปแหละทุกคนแต่แบบไกลอ่ะ กลัวมันจะไกลจ้ะ ราคาดีมากทุกคนร้านไข่ จ้ะ ตามนี้นะ น้ำพริกน้ำยาก็มีนะทุกคนด้านหน้าเลยค่ะ ตรงนี้นะโหน้ำก็มี น้ำก็มีนะแล้วก็ที่ร้านนี้จะขายพวกขนมไทยทุกคนน่ากินมาก ค่ะ ตรงนี้เลยจ้ะ ด้านนี้เป็นด้านนอกแล้วนะทุกคนค่ะ มีได้นะก็จะเป็นพวกผักอย่างเงี้ยจ้ะ หรือพวก เอ่อข้าวโพดค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดนิดนึงนะทุกคน ยังไงขอบคุณมากค่ะ